สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ บ้านนาใหญ่ตำบลนาใหญ่ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเกิด
หลังจาก ที่วิ่งมา200 กว่าโลครับ ใกล้ฮอดแล้ว ป้ายเขาไปติดฮอดเกษตรวิสัยเนาะ ป้ายงาน ติดมาตั้งแต่เกษตร ติดยังไกลนะผม30 กว่าโลมาเนี่ย40 โล ถนนเส้นนี้แบบ คอนกรีตทั้งเส้นอ่ะ ยังจังเลย
โอ้บังไฟ
สอนแต่คน เมื่อคืนเนาะ
คนหลาย
ขาดหมื่นก็ยังหน่อย เมื่อคืนน่ะ
มันละ120 บาท
แต่ผมไม่ได้ออกมาเบิ้งเลยเพราะส่ง งานบอดน้อยแล้วตอน3 ทุ่มโทรศัพท์มันเล่นบ่ได้แล้วเนาะ โอ้อยากออกมาส่งอีกอยู่เห็นคนบักหลายนะ4 ทุ่มว่าก็ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ ไปโทรศัพท์อีกเลย จักอีไปอัพอยู่ใส่ไหม ขนาดเรียนมอไซค์ยังเลยที่คอนกรีตอะ ไรทางอะ
อากาศอะไร
หว่านข้าว บ้านกูเนี่ย หว่านข้าว น้ำมันท่วม มันแห้งๆ แบบนี้เลยเนี่ย หว่านแห้งขาดออก นึกว่าตลอดเส้นไหม 4-5 โลป่ะ
เอ้ย บัก
หยัง
กินจี
ที่บักคุ้มบักกัน ที่บักบดมันปีนนะเนี่ย บักบด
แซ่บอยู่นี่แหละ
บักยาง
บักยาง
ยาง
เขตนี้ก็มีจังซี่แหละ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่หลาย
นี่แหละที่เก็บอยู่ในป่านี่แหละ ของป่านี่แหละ เป็นเคี้ยที่มาบางอย่างนะ
ต้นแบบนั้นเคี้ย
เคี้ย
เคี้ยคือต้นไม้
เคี้ยจะไปพันต้นไม้นั่นแหละ
เคี้ยบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีว่ะ
โอ้ย มันมีดอก
อุณหภูมิ เอ๊ะ โรงเรียนนี่เคยมาเล่นวะ แม่นบ่วะ แม่นเด็ก
มาเล่นเลย เล่นในวัดนี่นะบ่เนี่ย เนี่ย วัดตาจ้อยอะ
นาใหญ่
ครับ ยาย
24 29 เอา บอก คันเข้าบ้าน นั่นเหรอ เริ่มจากบ้าน
อันนี้ก็ของพ่อแต้ม
อันที่ไปเรียนอยู่อันสกลนั่นแหละ นั่นบ่
อันนี้
ที่จ้างเด็กน้อยซอยน่ะ
นั่นบ่
เห็นเลยผู้ใหญ่นั่ง
ก็คือจำ
เออแต่เราไม่เต็มว่าคนขับ ที่ไปสกลจ้างเด็กน้อยซอยเนี่ยสามสี่คน
ช้างรถ โอ้ หล่อแท้เนาะ เปลี่ยนไม่ เราเล่นเห็นไทยในวัด
เออ มี
สังสีลายขึ้นไป สองสามชุด
งานวัดว่าหนู
งานวัดเหรอฮะ
งานวัดก็ไหน
มันหนาว
ถ้าเสานี่มันลงไปได้หรือเวทีอะ แล้วก็ตั้งมุมนี่เลย ก็บ่ได้ นอกจากเอาลำโพงมาไว้เว้ย ที่ว่าไงนะ
น้ำไอ้น้องเลยเนาะ
เดี๋ยวไปว่าท่านมาป่ะ
ตะวัน
ตะวัน
เตะไป
วัดปักเต
วัดเตะ
น้อง น้อง
ไปใส่เตะเตะ
อันนี้เรียกว่าถือเดียดอะ
หาเรียกอะไรครับ
หาเขาน้ำ
ได้แค่นี้แหละดีสุดแล้วเมื่อนี้ ไป ลง
ของน้ำมันรู้
ลงได้ ผู้โดยสาร หลังจากที่นอนมาทั้งวัน ลงได้แล้ว ไป
นอนแบบทรมาน
<laughs> สองสามลายนอนแข่งกัน
ไอ้คลิปไปของน้ำมันปะ
แต่คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอคนมาครบไปได้ลุยแล้วครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ